ผมในฐานะเลขาเลขานุการของท่านประธานรัฐสภานะครับ วันนี้ ได้ลงมารับ เอกสารจากสวสำรอง ที่เขามายื่น เพื่อที่จะให้ทางสภา ก็โดยประธานรัฐสภานะ รับไปพิจารณานะครับ ซึ่งผมก็จะนำเอกสารอันนี้ไปยังท่านประธานสภาต่อไปที่เกี่ยวกับการร้องเรียน ของสวสำรอง ซึ่งในรายละเอียดนั้นก็คงเป็นเรื่องที่ตัวแทนของสวสำรองจะได้แถลงต่อไปนะครับครับขอบคุณครับ
กราบเรียนท่านประธานรัฐสภาที่เคารพนะครับ แล้วก็ สวัสดีพี่ๆสื่อมวลชนทุกท่านนะครับ วันนี้พวกเราในนามคณะ ผู้สมัครสมาชิกวุฒิสภา และก็สมาชิกวุฒิสภาสำรอง หกเจ็ด นะครับ ที่ท่านทั้งหลายได้ทราบว่ามีการเลือกตั้งกันผ่านมาเมื่อเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมานะครับการเลือกตั้งและผู้สมัคร ในนามของ การเลือกตั้งสมาชิกวุฒิสภาสำรองนะครับ ได้เห็นนะครับว่าได้เห็นเกิดมีความ ไม่ชอบมาพากลเกิดมีพฤติกรรมนะครับ การจัดตั้งตั้งแต่ระดับอำเภอ ระดับจังหวัดจนถึงมาถึงระดับประเทศ เรามองว่าการเลือกตั้งที่ผ่านมา มันไม่เป็นไปด้วยความสุจริตและเที่ยงธรรม เห็นกระบวนการต่างๆเป็นการทำลาย กฎหลักของบ้านเมืองนั่นก็คือระบอบประชาธิปไตยนะครับอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขนะครับการรวมกลุ่มกันการ เข้ามาลงชื่อกัน ทำโพยเป็นจำนวนมากเพื่อให้ได้ซึ่งมาซึ่งอำนาจ มันเป็นการผิดระเบียบต่อการเลือก ตั้งสมาชิกวุฒิสภาที่ผ่านมานะครับ พวกเรานะครับ เมื่อเห็นเหตุการณ์นั้นทั้งหมดแล้วนะครับก็จึงไปร้องเรียนนะครับกับคณะกรรมการการเลือกตั้ง ท่านทั้งหลายก็คงจะได้ทราบว่าเท่าที่ผ่านมามีคำร้องเป็นจำนวนมาก แต่ว่าผ่านมาแล้วเวลาประมาณแปดเดือน ก็ ไม่ได้มีผลงานอะไรออกมาจากกกตเลยว่าท่านสามารถทำคดีต่างๆที่เกี่ยวกับการเลือกตั้งสวหกเจ็ดลุล่วงไปได้ขนาดไหนนะครับเรื่องคุณสมบัติที่ผ่านมา แค่ตรวจสอบในใบสมัครสวสามนะครับก็ เป็นการใช้เวลาสิ้นเปลืองอย่างมากมาย เวลานั้นนะครับมันเป็นการส่งผลเสีย ต่อระบอบนะครับประชาธิปไตยเพราะว่าสวเหล่านั้นอาจจะเข้ามาโดยไม่สุจริตและเที่ยงธรรมแล้วเข้ามาอยู่ในกระบวนการการเลือกตั้ง สรรหา หน่วยงานองค์กรอิสระต่างๆมันจะส่งผลให้ เกิดเป็นเรื่องที่ไม่ชอบธรรมนะครับตามกฎหมายของบ้านเมืองเรานะครับ ด้วยคณะพวกเรานะครับ ได้ร้องเรียนไปอย่างที่ท่านได้ทราบแล้วว่าไม่ว่าจะเป็นผู้ตรวจการแผ่นดินนะครับไม่ว่าจะร้องไปที่หน่วยงานปปชนะครับ ตลอดจนศาลฎีกาแผนกคดีคดีอาญาผู้ดำรงดำรงตำแหน่งทางการเมือง สุดท้ายแล้วนะครับก็ยังไม่มีผลส่วนมากจะเป็นเรื่องของการยกคำร้องนะครับวันนี้นะครับเราก็ไม่รู้จะไปพึ่งหน่วยงานไหนนะครับก็ได้ไปพึ่งหน่วยงานของกระทรวงยุติธรรม ดี เอส ไอ นะครับ ดี เอส ไอ ได้เห็นแล้วนะครับได้เล็งเห็นแล้วว่าคดีการเลือกตั้งสว หกเจ็ดที่ผ่านมา มีการทำโพยมีการหัวมีการรวมคนมีการว่าจ้างมีการจัดตั้งนะครับ เป็นจำนวนมาก ซึ่งเป็นการผิดกฎหมาย ต่างกับต่างวาระกันหลายมาตรานะครับ เราในนามสมาชิกวุฒิสภาสำรองและก็ผู้สมัครนะครับ เราเข้าใจนะครับว่า เรายึดถือยึดมั่นตามรัฐธรรมนูญนะครับก็คือ หมวดสี่นะครับหน้าที่ของปวงชนชาวไทยนะครับ ตามมาตามมาตราห้าสิบนะครับ ครับ เราจะเห็นนะครับว่า คนไทยทุกคนนะครับไม่ว่าจะอยู่ในสถานะใดนะครับ มาตรานี้สำคัญมาตรานี้ทำให้เรามีความสำนึกมีความรักชาติมีความต้องร่วมร่วมไม้ร่วมมือกันนะครับ ทำงานเพื่อให้เกิด เขาเรียกว่า ให้ระบอบประชาธิปไตยให้ประเทศชาติของเรา ทำรงอยู่ได้นะครับ แต่ปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับปัญหาที่เกิดขึ้น ผู้ที่เข้ามาแสวงหาอำนาจผู้ที่เข้ามาสู่ระบบการเมืองนะครับ ท่านไม่ได้คำนึงถึง หมวดนี้เลยครับ ไม่ได้คำนึงถึงมาตรานี้เลยครับว่าหน้าที่ของปวงชนชาวไทยที่ดีควรทำอย่างไรบ้างนะครับ ท่านละเมิดกฎหมายข้อนี้หลายข้อนะครับ ไม่ว่าจะเป็นข้อหนึ่งนะครับ พิทักษ์รักษาไว้ซึ่งชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขนะครับ ต่อมานะครับก็ยังผิดเรื่องของไม่ปฏิบัติตามกฎหมายอย่างเคร่งครัดนะครับ รวมถึง การไม่เคารพ นะครับ และละเมิดสิทธิและเสรีภาพของบุคคลอื่น และไม่กระทำการ ใดๆที่อาจก่อให้เกิดความแตกแยกหรือหลีกเลี่ยง หรือเกลียดชังในสังคมนะครับ อีกอันนึงนะครับที่เป็นเรื่องสำคัญเลยครับ ไม่ร่วมมือหรือสนับสนุนการทุจริตและประพฤติมิชอบทุกรูปแบบนะครับ กลับกันนะครับการเลือกตั้งสวที่ผ่านมาขบวนการนี้ไม่ยำเกรงต่อกฎหมายไม่ยำเกรงต่ออำนาจใดๆทั้งสิ้นนะครับ อุกอาจนะครับรวมตัวกันทำให้ระบอบประชาธิปไตยเสียหายนะครับเราแทนที่จะส่งเสริมนะครับ ให้ข้าราชการนะครับที่ดีนะครับได้ทำหน้าที่อย่างตรงไปตรงมา แต่กลับกันนะครับมีสวกลุ่มหนึ่งนะครับ ได้ไปร้องเรียนต่อประธานวุฒิสภาเพื่อยื่นหนังสือไปที่ปปชนะครับ ในมาตราหนึ่งห้าเจ็ด ผมทราบดีนะครับแล้วก็คนไทยทั้งประเทศคงทราบดีนะครับว่ามาตราหนึ่งห้าเจ็ด มันมีความหมายประมาณไหนนะครับ ประชาชนทั้งประเทศนะครับ ทราบดีว่านะครับ เอาไว้ เอาผิด ข้าราชการที่ประพฤติตัวไม่ดี ประพฤติตัวที่ไม่เป็นประโยชน์แก่ประเทศชาติ ประพฤติตัวที่ไปเข้าข้างกลุ่มอำนาจกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งนะครับมาตราหนึ่งห้าเจ็ดชาวบ้านเขาเข้าใจว่าต้องใช้แบบนั้นนะครับแต่